กราบสวัสดีน้อยน่ารักกันนะครับกับผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับที่ต้องบอกว่าโมเองประมาณ 80% นะครับอีก 20% ครับคือพี่หาความ perfect ของ deck นี้ยากมากครับจนไปเล่นแล้วเจอแบบคนคนหนึ่งครับเขาเล่นแบบนี้แบบ flow จัดอะ จนแบบพี่แบบไอ้เชี่ยแม่ง flow มากแล้วเลยแบบเดาว่าเขาน่าจะใช้ combo นี้แน่นอนนะครับเพราะพี่ไปเห็น combo ที่เขาใช้กับ deck นี้แล้วแม่งเถื่อนจัดนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอธิบายตอน deck line up นะครับว่า combo นั้นคืออะไรนะฮะแต่ deck นี้ครับเอา concept ก่อนครับ concept ของเรานี่ครับคือเราจะใช้นี่ครับพี่แบบอะไรมันเป็นกบจริงจังเลยป่ะลูกออสที่แปลงเป็นกบอะครับโอ้โหกบนักกล้ามของเราเนี่ยฮะ Poliwarth นะครับคือไอ้ Poliwarth เนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับคือครับพอแปลงแล้วมันกลายเป็นธาตุต่อสู้ครับ ซึ่งพอมันเป็นต่อสู้เนี่ยนะครับมัน 3G ตี 100 ครับบางคนบอกพี่ 3G 100 มันก็เบาอะแต่แม่ง peak ตรงนี้ครับถ้ามันมีจี้น้ำติดอยู่ด้วยครับ มันจะตีเพิ่มอีก 40 ครับเป็น 3G ตี 140 ไม่มีข้อเสียนะครับ คือเชียนี่แม่งเกลาดอสป่ะ ใช่ป่ะคือแม่ง damage เดียวกันเลยครับแต่เกลาดอสใช้ 4G ครับแล้วตีเสร็จปุ๊บมีโอกาสสุ่มโดนจี้ตัวเองใช่ไหมนี่ไม่มีนะฮะเลือด 180 เท่าเกียร์นะครับแล้วก็ 3G ด้วยซัดแบบหวานๆเลยนะฮะแต่ครับ บางคนบอกว่าพี่ damage แบบ 140 มันไม่เร้าครับคือบอกคุณแบบนี้นะ 140 ตอนเนี้ย one hit KO meta ได้ทั้งหมด หมาน้ำก็โดนนะครับดาร์กไลกีฬาโดนหมดนะครับดาร์กไลนะครับโดน 140 ถูกป่ะกีฬาเลือด150 ตีตัวเอง 20เหลือ 130 โดนหมดนะครับอาเซโดนหมดนะฮะผมก็บอกพี่ลูเกียโฮโอไงพี่ Charizard ไงพี่แบบเอาไปซัดมัน one hit ยังไงพี่เพราะฉะนั้นครับมันเลยต้องมีอีกหนึ่งคู่หูคู่หาของเขาครับนั่นคือนี่ครับ Politoed ครับ Politoed นะครับมันก็คือ Poliwarth ครับแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งฮะคือเป็นร่างแปลงครับตัวนี้เป็นธาตุน้ำครับความสามารถพิเศษของมันครับคือถ้ามันอยู่ที่ bench ครับมันจะเพิ่ม damage ให้ Poliwarth ครับ เถื่อนปะล่ะนะครับคือ เถื่อนมากนะคือตัวไหนที่แบบพัฒนาร่างมาจากเพอร์รีเวิลด์พูดง่ายๆคือแปลงมาจากอีลูกออสร่าง2อะครับ damage ได้บวก40ครับเพราะฉะนั้น140บวก40เป็น180ครับคุณ one hit ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นพอคุณบอกคุณ one hit ได้หมดครับนี่คือแบบเถื่อนจัดครับแต่บางคนบอกพี่แล้วใช้อะไรอีกนะครับ deck นี้เราจะใช้แต่ Energy ที่เป็นต่อสู้ทั้งหมดนะครับเพื่อแบบป้องกันการแบบจี้ distribute มาโง่ครับบางทีแบบน้ำล้วนบ้างหรือว่าต่อสู้ล้วนบ้างแล้วมันโง่ครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำแบบนั้นครับ เราเลยต้องมีอีกตัวหนึ่งเร่งจี้ครับนี่ครับพี่ปากระเบนของเราเนี่ยหรือมอนเบบี้ตัวใหม่นี่ครับตัวนี้มันสามารถดอจี้น้ำมาแปะได้เลยครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คุณต้องยอมพีชีพปากระเบนของคุณครับเพื่อเรียกจี้มาแปะนะครับนี่คือ concept ครับแต่ครับที่พี่ไปโดนเขาเล่นมาครับคือฮะ นอกจากว่าเขาจะเอาแบบอีกตัวปลากระเบนเนี่ยมาแบบมายื้อได้ turn หนึ่งติดจี้ได้อีกนะครับ เขาเอาปลากระเบนไปยอมพีชีพครับแล้วฮะใช้ Fishing Net ครับดึงปลากระเบนกลับขึ้นมาครับ ซึ่งพอเขาดึงปลากระเบนกลับขึ้นมาเนี่ยผมถามพี่ดึงขึ้นมาทำห่าอะไรพี่นี่ฮะ ดึงขึ้นมาครับแล้วคุณ combo กับ pokemon คอมมูครับ คือ deck เนี้ยมันจะมีมอนแค่8ใบเพราะฉะนั้น commu โอกาสออกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 50% แทบจะตลอดเวลานะครับแต่ตอนกูลองอัดนี่ 50% กูคือไม่ออกนะฮะคือไม่เป็นไรไม่รู้อะคือแบบ คือบางทีก็คิดจะเลิกเล่นเหมือนกันนะไอเกมเวนเนี่ยคือมันเป็นเกมแบบเกมวัดดวงอะแล้วดวงพี่ไม่ค่อยมีเว้ยคือเล่น Magic แบบไม่ต้องลุ้นดวงขนาดนี้เอางี้แล้วกัน นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมันเลยทำเป็น combo ที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้น deck line up ตอนนี้หรือ concept คือมีแค่นี้เลยครับ ทำไงก็ได้ครับให้ Poliwrath ของคุณมี 3G แล้วออนไลน์ได้ครับมันออนไลน์ได้เมื่อไหร่ไม่มีใครหยุดอยู่ครับแม่งคือเกียร์ดอสครับท่องไว้แค่นี้นะครับแต่ไม่เป็นเกียร์ดอสที่มีเวอร์ชันแบบมีคนมา support อีก40เป็น damage 180 เน้นๆครับเพราะฉะนั้นนี่คือที่สุดแล้วครับนี่คือที่สุดแห่งความเถื่อนเลยครับ180 one hit ได้หมดฮะเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วเดี๋ยวเราไปดู deck line up กันครับไปฮะ แต่ก่อนจะไปนะครับเรามี ร้านเติมเกมย่อมเยาราคาดีมาแนะนำนะฮะ The Hunt Shop นี่ครับเป็นร้านเติมแพ็กเกมราคาถูกนะครับถูกกว่าคุณเติมเองแบบผ่าน iStudio ผ่านการรูดตามแน่นอนนะฮะถูกกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทักนะฮะสแกน QR code ที่อยู่ตรงนี้นะครับและทักเข้าไปได้เลยนะครับอย่าทักไปที่เพจนะครับที่เพจไม่มีคนตอบคุณแน่นอนนี่ฮะ ทางไลน์เท่านั้นนะครับทางไลน์เท่านั้นนะครับอ่ะเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วนะครับขายของเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดู deck line up กันครับไปฮะ สำหรับ deck line up นะครับอันนี้ในเมื่อเราเป็นแบบ Poliwrath เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะใส่ 2 1 2 1นะฮะ คือ Poliwag ครับเราใส่2ครับ Poliwrath เราใส่1นะฮะคือร่าง1ใส่2ร่าง2ใส่1ร่าง3 Poliwrath ครับเราใส่2นะครับและ Politoed เราใส่แค่1พอเพราะผมไม่ต้องการให้มันขึ้นครับเราไม่อยากให้มันขึ้นมาแบบป่วนตอนแรกอยากให้มันมาตอนหลังนะฮะจากนั้นนะครับแมนไทนะครับหรือว่ามอนเบบี้ของเราเนี่ยฮะใส่2นะครับเพราะคุณต้องเอามาเรียกจี้นะครับ concept มีแค่นี้ครับบางคนดูแบบว่าพี่มันจะขึ้นหรือเปล่าคุณลองดูถ้าขึ้นมานี่คือเถื่อนจัดนะฮะ pokemon คอมมูคุณใส่2เลยครับเพราะว่ายังไงคุณต้อง trade ไป trade มาครับต้องหามอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแน่นอนยังไงต้องใช้นะครับอย่างที่บอก8ใบโอกาสขึ้นมันอยู่ที่ 50% ถ้า combo ดีๆอยู่ที่ 70% แต่ส่วนตัว 70% กูก็ไม่ขึ้นนะฮะลองดูแล้วกันนะครับ Fishing Net ใบเดียวเพียงพอครับเอาไว้หยิบขึ้นมาทำ combo เวลามีตัวไหนตายนะครับ Rare Candy ใส่2ครับเพราะคุณต้องการแปลงร่างร่าง3ให้เร็วที่สุดนะครับโปเกบอลยังไงต้องมี2อยู่แล้วนะครับ Professor Oak ใส่2นะครับซาบีน่าครับคุณใส่ไว้1เอาไว้ขัดนะฮะหรือคุณจะเอาซาบีน่าออกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับแต่ส่วนตัวพี่ พี่ไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับคือลองเปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์นั่นนู่นนี่แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นขัดมือเขาก็ได้นะแต่ ไม่รู้อะขัดไปก็เท่านั้นนะครับคือคุณต้องยื้อเกมอะต้องดึงเกมเอางี้แล้วกันนะฮะจนพี่เลยคิดว่าซาบีน่าดีกว่าครับกุสมาใส่ทำไมนะครับ damage คุณทำ180แต่ถ้ามี cape เป็น200 damage คุณไม่ one hit เพราะฉะนั้นคุณต้องมีกุสมาปลด cape ออกครับบางคนบอกพี่แล้วใส่เลสไม่ดีกว่าหรอนะฮะ คือใส่กุสมาเนี่ยบางทีคุณปลดแบบที่เป็นพวกหมวกกันน็อกได้คุณปลดเข็มพิษได้ถูกป่ะเพราะคุณ one hit เขาได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นกุสมามีประโยชน์กว่าสำหรับ deck นี้นะลิเลียใส่ไว้หนึ่งครับเพราะว่ามอนของคุณ heal ได้อะไรได้ครับคุณต้องการฮิตแค่2ฮิตอะ2หมัดรู้เรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องยื้อเขาไว้ให้ได้ตีครับเพราะฉะนั้นหลักการมันมีแค่นี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay นะครับแต่ concept อย่างที่บอกนะครับไม่ต้องคิดจะขึ้นไปตีจนกว่า Poliwarth ของคุณจะออนไลน์นะฮะ concept มีแค่นี้ฮะเมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันครับไปฮะ เหมือนจะดี โคโค่อ๋อโอเคผมไม่แพ้ ลงไปก็เท่านั้นป่ะ เก็บไว้ข้อมูลจะดีสักว่า ยังไม่โอครับโอ๊กไปอ่ะโดนเลสครับ โอเค พี่ปากระเบนน่ารักผม คงไปหวันแล้วล่ะ ปิก้าแม่งก็มา ไอ้เหี้ยแม่งปากันเต็ม stream เลย โอ้โหคอร์ดอีกคอร์ดอีกคอร์ดอีก เอาให้เต็มที่ โอเค โชคดีที่เขาไปเคปปิกาจูนะฮะ กู หน้าสั่นกันไป มันเด็ดตรงนี้แหละทุกคน ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห โอ้โห กูแปลงก่อนเลย นี่ คือ ผมจะบังคับให้เขาแปะจี้นะครับผมจะไม่บังคับให้เขาแบบ ใช้อะไรโง่ๆนะ ผมจะบังคับเขาแปะจี้ตีครับไม่งั้นจี้ไปปิกาจูครับ เอานี่ขึ้น แปะจี้ครับ ลงนี้ โอเคสวยงาม เธอน่ารู้เรื่อง เธอน่ารู้เรื่องเธอน่ารู้เรื่อง คือถ้าผมเป็นเขาอ่ะผมจะแปะจี้ปิกาจูแล้วครับ แล้วก็ตายถูกป่ะมันจะได้โยนจี้ไปได้หนึ่งแล้ว turn หน้าปิกาจูออนไลน์150แต่เขาต้องเสียโคโค่ ซึ่งปิกาจูผม one shot อีกอยู่ดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งเล่นอะไรผิดหรือเปล่า อ่ะ เฮ้ยพี่ยังไม่ได้โอ้โห วันพันอะ ONE PUNCH MAN พี่ยังไม่ได้อัดเลยอีหนู ไปทุกคนเราต้องหาแบบไฮโดนักเคิลให้ได้นะครับไปครับไป โอเคเริ่มหลังนะฮะ ก็ยังดีที่ได้เริ่มหลังนะครับ แอปโซทำอะไรได้วะ โหเฮียแม่งทะลวงแนวหลังว่ะ น่าจะเป็นแบ็กกี้ครับ non-basic ห้ามตี ผมเอาออกมาก่อนเดดูดิเป็นไร อ่ะเป็นไอ้นั้นแน่นอนแล้วนะครับ โอเคคือถ้าผมลงไปแล้วเพื่อนหนีอ่ะ ไม่ต่างยังไงผมก็แปะจี้ได้แค่หนึ่งอยู่ดีถูกป่ะมันไม่มีประโยชน์เลยมันไม่มีประโยชน์เลย โอ้ก่อน คอสมาซาบีน่านะครับ ผมต้องคอมมูป่ะวะ ไม่ต้องอ่ะค่อยไปคอม turn หน้าแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้เลยครับ มันทำอะไรได้วันนี้ไม่เคยเห็นเลย Does 20 damage to each of your opponent Pokemon ตี 20 ตัวนี่ตีแนวหลังอันนั้นแบ็กกี้อ่ะโอเค โอเค มันตีเท่าไหร่วะ 80บอ เอามาก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อยคอมมูนะครับ โอเคนับว่าตอนนี้มาครบหมดนะครับผมแลกมานี่ใช่แน่นอน เอาไปนี้กลับเข้าไป โอเคเป็นร่างนี้นะครับ คำถามคือถ้าผมตีไปเป็น80 90ผมโดนตรงนี้ ถ้าหนีเอานี้ขึ้น ผมจะมีแค่จี้เดียว2แปะปุ๊บเป็น2จี้ยังไงผมก็ต้องเอานี่ลงไปเพื่อเร่งจี้ครับ ผมทำได้แค่นี้จริงๆฮะ ลงอันนี้นะครับ หมีครับแล้วก็หมี เอาอันนี้ขึ้น โอเค กุสมาไม่ได้นะ แล้วก็ ลงอันนี้ โอเคจบไปก่อน ต้องยอมโดน30ครับ แบ็กกี้เนี่ยมันเรียกตัวโดน damage ใช่ป่ะ อ๋อคงทำ combo อ่ะเอาอันนี้ขึ้นแบบขึ้นมาตีแล้วแบ็กกี้เรียกได้เรื่อยๆเรียกตัวไหนก็ได้ไง โอเคผมเดาว่าเขาตีโพลีแว็กครับ เป็นไปตามคาดนะฮะ โอเค โอเคเลยโอเคเลยครับ ผมหนีแล้วเอาขึ้นเลยดิ ใช่ป่ะอ๋อยังไม่ได้ยังแปลงไม่ได้ turn หน้าเท่านั้นผมจะขึ้นได้นะ ไอ้นี่หนีอยู่ดีแล้วไอ้แบ็กกี้ก็ขึ้นมา ผมก็ทำอะไรบ่ได้ป่าวะ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องวัดคือ Rare Candy กุสมาทิ้งไปก่อนครับ โอเค วัดใจที่ Rare Candy นะครับ แบ็กกี้ขึ้นแน่นอน ต้องมี rare can เท่านั้น ดีมาก เปลี่ยนให้กูก่อน 1 2 <laughs> กูอยากได้ rare can แต่ไม่ใช่แบบนี้ ชิบหาย โอ้ ตายแล้ว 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 คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ได้ดิ ได้ดิ เอ็งจะได้รู้ว่าเอ็งมันพลาดแล้วที่เอ็งทำแบบนี้นี่ไอ้หนุ่ม แล โอเค ยกขึ้นมาลงก่อนดีกว่าครับ แล้วก็นักเคิลนะฮะ นี่ไฮโดนักเคิลไง ไม่น่ารีบใช้กุสมาเลย แต่ถ้าไม่ใช้ก็โดนมันเปลี่ยนมืออยู่ดีครับทุกคน มือเต็ม การ์ดเต็ม การ์ดเต็ม ซอสเต็มลงบ่ได้ แบ็กกี้ต้องหนีแล้วครับ เท่านั้นน่ะ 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 แบ็กกี้คือขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ จากใจอ่ะ ผมต้องการ rare candy ก่อน ผมต้องเห็น rare candy ก่อน เพราะว่าถ้าผมตีนี่ไป เกิดแม่งเอาไอ้นี่ขึ้นมาใช่ป่ะ แม่งสาดไปโดนแนวหลังผมได้2 แม่งเรียกขึ้นไปผมตาย ฉะนั้นผมไม่ควรทำอะไรเลยครับ ไม่ควรเลยฮะ ซัดเนี่ย หวานๆอย่างเงี้ย หวานๆเงี้ยไปเรื่อยๆ หวานๆเลย หวานๆเรื่อยๆเลย แต่ผมเดาว่าอีกใบเป็นแบ็กกี้เว้ย ไม่ว่ะ แสดงว่ายังไม่มาว่ะ เหลือกี่ใบวะ 3ต้องมาอยู่แล้ว ไงอะ แล้วไง โอเค 5ใบ ผมลงได้แล้วบ้า มันไม่มีอะไรแนวหลังแปลกๆแล้วบ้า เพราะผมเก็บใบนี้ ผมเก็บใบไอเชี่ยซาบีน่าไงซาบีน่า เอ้ย กูไม่ เฮ้ยแต่ deck นี้ผมว่าไม่มีว่ะ แต่ไม่อ่ะผมแบบ one hit หมดอ่ะ ถู ไงเจอพี่ ONE PUNCH MAN บ่มเข้าไปนะฮะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ deck เนี้ยเสียอย่างเดียวอ่ะคือถ้ามือบอดแบบมันจะให้คุณบอดอ่ะยังไงคุณก็แพ้ครับแต่ถ้ามันออนไลน์ได้นะแม่งคือพี่เกียร์ฮะ นะครับอ่ะคุณกองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ แค่เห็นซองมึงกูรู้เลยว่า deck อะไร อ่ะ ดันทะลึ่งได้เริ่มก่อนอีก Politoed นะฮะ ไม่อยากได้อ่ะอยากได้พี่หมัดอ่ะอยากได้โอ้ เย้ ถ้าผมคอมมูโอกาสคือ 75% ครับ เอ็นแล้วครับ เต็มที่104 130เลือด130ครับผม one hit ได้หมดแปะอย่างนี้ โอ้โหแม่งเลสการ์ดกูอีกว่ะ turn หน้าแม่งตีเป็นไอ้นี่ป่ะ โอเค ยังดึงได้เรื่อยๆอยู่ครับ ตอนนี้ปลากระเบนผมมาแล้วนะฮะ โอเคโอเค แต่ยังแปลงไม่ได้อะ คือถ้าผมรีบอะ ผมต้อง มันเลือด110เนาะ2หนี แล้วผมก็ยังแปลงหนีลงมาแปะได้ป่ะ โอ้มันใช้เยอะเกินไปเนาะ ปึ๊ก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  ต้องปล่อยตาย2ครับ ต้องวัดแล้วครับ โอ้โหมึงเลสเฮียอะไรนะหนานี้เนี่ย กูเริ่มรำคาญกับ red card มึงแล้วนะ ไอ้เฮียนี่แม่งจะเอาไง อย่าให้กูได้ rare candy นะมึง นี่แม่งจะเอาไงคือมันเว้าวอนไง ไอ้มิวแทงนี่มันเว้าวอนไง มึงเว้าวอนกูมากแล้วมึง red card กู2ใบติดเนี่ย ตกใจเลยกูนึกว่ามึงจะมาเปลี่ยนมือกูอีก มีมิวแทงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเว้าวอนกูมากมึงวอนกูแล้วมึงวอนกูมาก มากเกินไปแล้ว นะ ผมมีการจั่วได้อีก2ใบเท่านั้นนะครับ กับ Rare Candy นะฮะ มาปะ นี่ กูว่ามึงไม่มีเปลี่ยนมือกูแล้วล่ะ ไม่มีแล้วล่ะเปลี่ยนมือน่ะ นี่ มึงจะเปลี่ยนกูอีกป่ะหืม เอ็งไม่รู้จักซะแล้วอย่าให้พี่ได้เกิดอีหนู กล้าเปลี่ยนมือกูไหมจังหวะเนี้ย เออเฮ้อโอ้ยตอนนี้ผมว่าแบบมิวแท็กมึงแบบ กล้ามทองนี่แบบโอ้โห แข็งแกร่งอะทุกคนคือแบบไอ้เหี้ยยกเวทได้อะ คุณ damage แบบโอ้โห ตีอะไรเด็ตีอะไรเด็อุ้ย130ตายแล้ว ตายแล้วใช้กี่จี้วะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมัวแต่แบบโมครับทุกคน อ่ะนี่ แร นี่ แล้วก็รีบตีเดี๋ยวแม่งออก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 ตีตีตี คือเต็มข้อเป็นไง160เป็นไงมิวแทงเป็นไง ไง อย่าให้พี่ได้เกิดอีหนู ไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นมิวแทงไปเล่นที่อื่นนะฮะ อ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ